เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP ยี่สิบ นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น Andrea Dovizioso นะครับ ล่าสุดก็เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุไปนะครับ ที่ไปซ้อมที่สนามดินแล้วก็ทำให้ไหปลาร้าหักนะครับ แต่ก็ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อย แล้วก็รอการฟื้นตัวอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะฟิตทันในการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ หรือเปล่านะครับสำหรับโดวิซิโอโซนะ คือ มาเป็นตอนที่แบบกระชั้นชิดมากนะครับ การแข่งขันก็ภาวนานะครับ ให้เขาขี่ได้อ่า ดีนะครับ จะได้ต่อสู้กับมาเกต รู้สึกว่าสองคนนี้เกมจะ พลิกนะครับ เพราะว่าตอนกำหนดการเดิมที่เริ่ม เปิดฤดูกาลถ้าเป็นกำหนดการเก่า ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์โควิดนะครับ ก็รู้สึกว่ามาเกตจะเสียเปรียบนะครับ เพราะว่ามาเกตนี่ก็ยังผ่าตัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังไม่ฟื้นตัวนะครับ ตอนนี้กลับกลายเป็นโดวิซเองนะครับที่เจ็บอยู่นะครับ โอเค วันนี้เราเล่นเป็น สนาม Redbull Ring แล้วกันนะครับ ออสเตรีย เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดรอบ ไป ลุย qualify ไม่ต้องนะครับ ออสเตรียครับ สนามนี้เข้าทาง Ducati อยู่
Hello and welcome to the Red Bull.
แล้ว นะครับ ไป
We're live from the starting grid, where the cameras are lingering on the favourite riders for today.
ผมไม่ค่อยถนัดตอนเล่นแบบไม่ ไม่ qualify เท่าไหร่นะเพราะว่าเอ
A few minutes to go and finally the spectacle will...
ไอ ภาคนี้เนี่ย คือ ขี่คนละลาย กับผมอะแล้วแบบมันจะชอบชนกันนะครับ
The riders have just completed the sighting lap and are lined up on the Red Bull Ring straight.
มา เกต อเล็กลิน วินยาเลสนะครับ
Very little time is left until the start of another Austrian Grand Prix.
เดวิลเราอยู่ข้างหลังครับ ติโตลาบัตอเวนเทีย อเวนเทียก็สวยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นแล้วกันนะ สำหรับทีมนี้นะครับ ทีม Ducati อีกทีมหนึ่งนะครับสำหรับอเวนเทีย ปึ๊บ ชนเปตูชี่ครับ โอ้โหแล้วล้อหน้าลอย anti wheelie หน่อยแล้วกันนะครับ ปรับขึ้นหน่อย โอ้ย บินเดอร์ อุ้ย ชนเปตูชี่ครับ โอ้ย ชน ชน ใจเย็นเด้ ไปไปได้อยู่ครับ โห ค่อนข้างแออัดครับ โค้งสี่ ดูดิ เข้ายังไงดี เบรกโค้งสี่โค้งสี่เบรก อ่า คอตาโร่ครับ อุ้ย เกี่ยวคอตาโร่ ได้อยู่ ได้อยู่ อย่า อย่าตก track อ่า โอเคอยู่ครับ Ducati ไม่ค่อยชินมือเลย โอ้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 ผิดลายครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เข้าพลาดไป กลับมาได้อยู่ครับ ยังไม่ขาดทุนเท่าไหร่ ตอนนี้เราขึ้นมาอันดับที่เจ็ดนะครับ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โอ้โอ้ จริงๆแล้วถ้าเกิด qualify ช่วยผมว่าแบบ ที่เนี่ยร้อยสิบร้อยยี่โอเคเลยนะครับ ผมว่าเป็นสนามหนึ่งที่ บอทไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ไล่ดูดลมไปครับ ลอสซี่ ออสเตรีย โค้งสามนี่ประจำเลยทุกเกมเลยครับ โหตอนนี้มาเกตจะไปไกลแล้วนะครับ มาเกตชอบขี่แบบโดดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยหลุดยาวแล้วคือไปไกลแน่นอนมาเกต เอ้ยวิเดเลสขอในเถอะไม่ได้ครับอเล็กลิน ที่สองครับ วิเดเลส มันจะเสียบในเราคืนไหมอ่ะโอ้โหปิดในก่อนครับ อ่าได้อยู่ โอ้โอ้โอ้ ที่นี่เป็กสูงมากครับต้องระวังการใช้เป็ก เลี่ยงได้เลี่ยงครับที่นี่อเล็กลิน โอ้ทางตรงแล้วโดนเรานะครับโอ้ยเกี่ยวอเล็กลิน เบรกเลยไปชนนะครับ เอ้ยอย่าเข้าในเข้าในโอ้โหเกือบครับพอดีเบา น่าจะขึ้นได้อยู่นะเล็กลิน อ่าขึ้นได้แล้วครับ ดูดิเบรกอยู่ไหม <laughs> ไอแซงได้กับเบรกอยู่มันคนละเรื่องกันนะครับ มาเกต น่าจะทันอยู่นะ โอเค ผมเบรกล้อกระดกตลอดเลย ยางใส่เป็น soft ๆมานะครับ ร้อนไวไปหน่อย ลืมไปว่าขี่เจ็ดรอบ โค้งสี่ก็เบรกเผื่อหน่อยก็ดีครับ พยายามเข้าไลน์ในไว้ โค้งสี่ เป็นโค้งที่หลุดบ่อยมากผม โค้งสามโค้งสี่หลุดอย่างต่อเนื่องครับ โค้งนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันโค้งหกโค้งเจ็ดเนี่ยอเล็กมาเกต ไม่ใช่อเล็กดิมาร์คมาเกตนะครับ อ่า เอาใจหน่อยครับ เพราะว่า รู้สึกว่าคนที่เป็น เอฟ ซี โดวีเนี่ยในช่องผมก็มีเยอะอยู่นะเพราะว่าเมื่อก่อนผมจำได้ว่ามีคนขอโดวีมาเยอะมากนะครับ เยอะกว่ามาร์กเลยนะครับเยอะกว่ามาร์กเลยด้วยซ้ำ แต่มาก็เล่นไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากเล่นซ้ำก็เดี๋ยวจะเล่นให้แล้วกันครับ แต่ตอนนี้พยายามไล่เก็บคนที่ยังไม่ได้เล่นหรอก ยังไม่ได้เล่นก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย ลิ้นพันกัน ไม่ได้แบบอัดคลิปนานมากครับ พูดผิดพูดถูก ขออภัยในความล่าช้านะครับ โอ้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 โค้งสามครับ หลุดอย่างต่อเนื่อง ไม่มีเพนัลตี้นะครับ ได้อยู่ ตอนนี้ก็ขี่ประคองไม่ให้ล้มก็พอครับ เพราะว่ายางร้อนมาก โอ้โห เบรกล้อลอยเลยผม พยายามคุมไม่ให้ลอยอยู่นะครับผม โอเค ของเจ็ดครับ เฮ้ย ของเจ็ด เข้า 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 อ่า มาเกตคืนครับ ของเจ็ดเราหลุดเอง ไม่เป็นไรครับ น่าจะคืนได้อยู่ จะได้สนุกกันต่อ จะได้สนุกกันต่อ มาดิ มาเกต อ่า ได้อยู่ ตามมา มาเกต เมื่อกี้เราพลาดเองนะ ไปหลุดโค้งเจ็ด มาเกตเลยคืนได้เลย ไป โอ้ ยางหลังก็อุณหภูมิ <laughs> ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ คิดว่ารอบหกน่าจะแดงแล้ว ผมเบรกไม่ค่อยอยู่ ต้องเผื่อระยะเบรกเยอะขึ้นกว่าเดิม อ่า โอเค รอบนี้ไม่หลุด มาเกตก็ไม่ได้ไกลมากครับของสี่ ของสี่ อย่าล้ม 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 เอาละ อ่า ได้อยู่ครับ ของหก ของเจ็ด <laughs> ของเจ็ดผมไม่รู้เป็นไร ผมชอบหลุดแบบไปดื้อๆเลยนะ จริงๆมันก็ไม่ได้เข้ายากอะไรนะโค้งเนี้ย โอเค เออ อย่าปีนเป็กโอเคครับ เริ่มยืดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณอันดี โอ้ ยางร้อนนะครับ ยางไม่เกาะเลย สไลด์ออกอย่างเดียวครับ อุ้ย เกือบล้ม เหยียบเป็ก รอบที่หกครับ ตอนนี้แก้มขวาร้อนมาก ยางหลัง ข้างหน้าก็ถือว่ายังโอเคนะครับ สีเขียวแบบเขียวแก่ๆหน่อย โค้งสามครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้อง อ่า ยังไงนะ ไม่ต้องกดดันอะไรมากมายครับ พยายามเบรกให้อยู่ในโค้งที่ อ่า มีโอกาสจะล้มแล้วก็หลุดออกไปนะครับ โค้งสาม โค้งสี่นะครับ ต้องระวัง โค้งสี่นี่ไง จะไม่อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย โค้งสี่ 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 อ่า ปีนเป็กครับ ได้อยู่ โค้งสี่ครับ หลุดออกไป อ่า ได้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  ตรงนี้ก็เรื่อยๆนะครับ รอบสุดท้ายคิดว่าไม่น่าพลาดอะไรนะ คิดว่าครับ คิดว่า Final Lap ครับ รอบสุดท้าย โค้งหนึ่ง โค้งหนึ่งก็อารมณ์เหมือนโค้งสามครับ แต่ว่าจะไม่ลึกเท่าโค้งสามก็จะ อ่า ยังไงอะ จะเบรกง่ายกว่า คือโค้งหนึ่งอะ คือมันเป็น อ่า ตรงที่จังหวะขึ้นเนินนะครับ ก็เลยแบบ มันก็เหมือนแบบแรงเฉื่อย มันก็จะลดน้อยลงไปด้วยเพราะเราขึ้นเนินนะครับ มันทำให้เบรกง่ายขึ้น โค้งสามก็เป็นเนินนะ คล้ายๆโค้งหนึ่ง แต่ว่าจะโค้งหนึ่งจะชันกว่า โค้งสี่ได้ยากตรงที่มันลงเนินนั่นแหละ <laughs> อุ้ย อุ้ย อยู่ดิ อยู่ดิโค้งนี้ อ่า รอบนี้ครับ ได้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  ขี่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลย โอเคอยู่นะครับ มาเกตครับ ในแมปผมเห็นมาเกตคนเดียวนะ คิดว่าเป็นมาเกต คือขี่โดดมากอะ Final Lap ครับ เรียบร้อย อันเดียวเดบิโซโซครับ อ่า มาเกตที่ สองที่สาม
Before we go to see the party at the podium, let's take a look at the MotoGP
เป็นอเล็กลินนะครับ อันดับก็ตามนี้เลย
class final results.
สนามนี้รู้สึกว่าจะไม่มีคนล้มนะครับ
This rider has been able to impose a frantic pace on today's race, and now he and his mechanics are rightly going to party.
Here we are for the podium ceremony. It's a weekend where everyone gave their all. But today, these riders have shown that they had a little bit extra in the locker. The crowd is going wild, and finally, they can enjoy this deserved moment of glory.
ก็ครั้งนี้เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาเล่นเป็น Andrea Dovizioso นะครับ